เกียร์หก speed เปลี่ยนไวมากเลยนะ ตลอดเวลาแบบฟูฟ้าฟูฟ้าใน MPV อ่ะคิดดูดิ แบบไม่มีใครล้มเขาได้จริงๆนะ วันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์พิเศษจาก Lexus นะครับ โอ้โห รู้สึกพิเศษจริงๆนะครับ นี่คือ Benchmark MPV ของโลกเลยนะ นี่คือ LM ห้าร้อย H Direct โฟร์ นะครับ เป็นรถ MPV ที่สมรรถนะเนี่ย โอ้โห แจ๋วมากนะครับ เมื่อคืนนี้ทดสอบมาเนี่ย อัตราเร่งเขาแบบ โอ้โห สปอร์ตเลย ความรู้สึกแบบไม่เหมือนขับรถตู้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Sinassada นะครับ เป็นกำลังใจให้สินด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณรถยนต์ทดสอบนะครับจาก Lexus ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่นำ LM ห้าร้อย H Direct โฟร์ คันนี้นะมาให้เราทำเห็นกันนะครับ เป็นคอนเทนต์พิเศษจริงๆ เพราะว่ารถเนี่ยมันจะนั่งสบายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยใส่เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์รหัสเดียวกันนะครับ กับ อาร์ เอ็กซ์ ห้าร้อย เอส F Performance นะครับ เครื่องยนต์เป็นรหัส ที ยี่สิบสี่ เอ เอฟ ที เอส นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะครับ Double Overhead Camshaft กับหัวฉีด ดี โฟร์ เอส นะครับ พร้อม Turbo Charger นะครับทำงานร่วมกับระบบไฮบริดนะ Total Output ของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบหก แรงม้านะครับ แรงมากๆนะครับ พร้อมกับเกียร์ หก speed นะครับ เปลี่ยนเกียร์แบบเป็น single clutch ที่เปลี่ยนเกียร์ได้ไวมากๆ แล้วก็อรรถรสการขับขี่เนี่ยมาเต็มจริงๆนะครับ พร้อมกับระบบ Direct โฟร์ นะครับ คันนี้ขับ สี่ ตลอดเวลานะครับ มอเตอร์ด้านหลังเนี่ยเป็น e-Axle นะครับ ก็ทำให้สมรรถนะในการขับขี่เนี่ย โอ้โห แจ๋วมากเลยนะครับ ด้วยความที่มันเป็น MPV เนี่ยการกระจายน้ำหนักเนี่ยมันจะแตกต่างจากรถ เอส ยู วี แล้วก็แตกต่างจากรถเก๋งอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่พอเป็นระบบ Direct โฟร์ เนี่ยที่มาใส่ในตัว แอล เอ็ม แล้วความมั่นใจของการขับขี่เนี่ยโอ้โหมันดีจริงๆนะครับเสถียรภาพในการขับขี่เนี่ยเรียกว่ามาเต็มเลยนะครับถังน้ำมันของตัวรถเนี่ยนะครับคันนี้เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ ลิตรนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันตามที่ Eco Sticker เนี่ยเคลมนะจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสินขับจริงนะครับไม่ต้องตกใจนะครับสินขับได้อยู่ประมาณ เจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็เป็นรถที่ไม่ได้ประหยัดน้ำมันเลยนะครับเน้นในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่แล้วก็feeling การขับขี่เป็นหลักเลย ก็ถือว่าเป็นปกตินะครับสำหรับรถที่ติดตั้งเครื่องยนต์มาแบบสมรรถนะสูงแบบนี้นะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็จะเป็นไปตามเนี่ยตามที่แบบนี้เลยนะก็ถือว่าเป็นปกติของเขาแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะขับประหยัดน้ำมันเนี่ย ก็มี Eco Mode ให้ใช้นะขับแบบ Cruising Speed เนี่ยสินคิดว่านะครับสามารถที่จะทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอาจจะกระเถิบขึ้นมาจาก เจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรได้อยู่ประมาณสัก เก้า กิโลเมตรต่อลิตรอะไรเงี้ยก็ถือว่าน่าจะทำได้อยู่นะครับศูนย์ถึงร้อยของ LM ห้าร้อย H Direct โฟร์ เนี่ยนะครับเคลมอยู่ที่ หกจุดเก้า วินาทีเท่านั้นนะ Top Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าแรงมากๆเลยแต่ว่าสินลองขับในความเร็วสูงดูนะลมเขาอาจจะแรงด้วยความที่ทรงมันเป็นทรงแบบรถตู้ MPV แบบเนี้ยคราวนี้เนี่ยมันจะมีอาการที่แบบเป๋ไปง่ายๆ ความมั่นใจมันจะไม่เหมือน เอส ยู วี นะโครงสร้างของตัวรถนะครับเป็นแบบ จี เอ เค นะ จี เอ เค ก็ให้ความแข็งแรงมากๆ แล้วก็จุดศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ Feeling เนี่ยคุณลืม MPV ที่คุณเคยขับมาทั้งชีวิตได้เลยนะครับ LM ห้าร้อย H Direct โฟร์ คันนี้เนี่ยโอ้โห ขับแล้วเนี่ยมั่นใจจริงๆนะครับ อัตราเร่งมันมาแบบวูดปาร์ตไม่พอนะ handling ของตัวรถเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะครับ แพลตฟอร์ม จี เอ เค ของเขาเนี่ยเขาจะมีการ add นะครับใส่พวกคานค้ำต่างๆเนี่ยภายในตัวรถเนี่ยหลายจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว V-brace นะครับที่มีการค้ำตัวถังด้านล่างนะจากตรงกลางรถนะครับไปถึงเสา C ด้านหลังนะครับ แล้วก็จะมีคานด้านหน้านะครับที่มีการใส่เข้ามาเนี่ยทำให้การความแข็งแรงของตัวรถเนี่ย body rigid เขาเนี่ยแจ๋วจริงๆนะครับรวมถึง partition ด้านหลังเบาะสินตอนเนี้ย ด้วยความที่เป็น partition เนี่ยเขาก็จะมีเหล็กที่ค้ำตัวถังเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับทำให้ body rigid ของตัวรถเนี่ยนะครับมันแจ๋วจริงๆ ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับตัวเก่าแล้วนะครับจะลดการบิดตัวของตัวถังเนี่ยลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เราจะสังเกตดีๆว่า detail ของตัวถังเนี่ยเขาจะน้อยมาก แล้วก็เส้นของตัวถังเนี่ยมันจะบางเฉียบเลยนะครับ รวมถึงตัวโครเมียมต่างๆเนี่ยก็ถูกใส่มาในตำแหน่งที่เหมาะสม ภาพลักษณ์ก็ดูแพงด้วยนะครับ วัยรุ่นก็ขับได้นะ แอล เอ็ม เนี่ยขับลงมาจากรถเนี่ยมันดูเท่มากเลยนะครับ ซึ่ง Lexus เนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการออกแบบโดยใช้ key การออกแบบแบบ L Finesse มาแบบช้านานมากๆนะครับ รวมถึงใน แอล เอ็ม เนี่ยก็เหมือนกัน สังเกตดีๆว่าไฟหน้าเนี่ยมันจะเป็นตัว L อะไขว้กันด้านหน้าในโคมไฟนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีความเป็น L shape ซึ่งความเป็น L ของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยมันดู dynamic นะครับ เหมือนรถเนี่ยมันพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตในตัวนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราจะได้ไฟท้ายแบบ blade design นะ เหมือนใน Lexus หลายรุ่นเลยนะครับ จะเป็น light bar นะครับ คมกริบเลยนะครับ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดู futuristic นะครับ พร้อมกับ lettering Lexus ด้านหลังเนี่ยก็ให้ความเป็น Electrify นะครับ แล้วก็ดีไซน์ด้านนอกของตัวรถเนี่ยนะครับ ก็ยังให้ความ dynamic อยู่นะครับ เป็นดีไซน์รถ MPV ที่ดูไม่น่าเบื่อเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราจะเจอกับ Spindle Body นะครับ เป็น Lexus Resolute Look นะ โดยที่จะเอาตัวกันชนหน้านะครับ หรือว่าตัว body ของตัวรถเนี่ยทำเป็นกระจังหน้าไปเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น Resolute Look หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Lexus จริงๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาเรียกว่าใช้รายละเอียดการปั๊มตัวถังแบบ Hot Stamp นะครับ ก็ทำให้เส้นสายเนี่ยมันคมมากๆเลยนะครับ ก็เป็น key การออกแบบแบบใหม่จาก Lexus ครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอเราขับด้านในแล้วเนี่ย insulation ภายในตัวรถนะครับ หรือว่าวัสดุเก็บเสียงเนี่ย มันเงียบมากๆนะครับ รวมถึงตัวเครื่องยนต์เนี่ยพอเราเปรียบเทียบกับ แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ เอช ครับ ความโวยวายของตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันน้อยมากนะครับ สมมติว่าสินทำ cruising speed นะครับที่ประมาณ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวรอบของเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ประมาณแค่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาทีเท่านั้นเองคือมันต่ำมากๆครับทำให้ engine noise ที่มันจะเข้ามาในตัวห้องโดยสารเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณต้องทำอัตราเร่งแบบเหยียบปึ๊บเข้าไปเนี่ยเสียงเครื่องเขาก็เพราะมากๆนะมันได้อรรถรสการขับขี่แบบโอ้โหมันมาเต็มจริงๆ แตกต่างจาก แอล เอ็ม สามห้าศูนย์ เอช นะสิงก้าพูดได้เลยนะครับ มัน proud จริงๆอ่ะมันเป็น feel นั้นเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการแบบรถ MPV ที่แบบต้องขับเองด้วยนะไปกันแบบครอบครัวหรือว่าต้องพาผู้ใหญ่โดยสารไปไหนมาไหนแล้วต้องเป็นคนขับเองนะครับเห็นว่า แอล เอ็ม ห้าร้อย เอช เนี่ยโอ้โหเป็นคำตอบที่ใช่เลยนะโหขับดีจริงๆนะครับตัวเบรกของตัวรถเนี่ยนะครับเป็นเบรกที่โอ้โหให้ให้มาแบบดีมากเลยขับเร็วแค่ไหนก็ไม่ fade เลยนะครับเชื่อไหมนะครับ แล้วก็ตัวดิสเบรกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบระบายความร้อนมีครีบระบายความร้อนมาให้ด้วยนะหลายคันนะอาจจะแบบอ่ะระบายความร้อนแค่ด้านหน้าด้านหลังเป็นดิสปกติไม่ได้เป็นระบายความร้อนแต่ว่าใน LM500h เนี่ยเป็นดิสระบายความร้อนมาแบบทั้งหน้าหลังเลยนะครับซึ่งจานด้านหน้าเนี่ยขนาดจะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบแปดมิลนะด้านหลังจะอยู่ที่สามร้อยสิบเจ็ดมิลนะครับพร้อมกับระบบ Braking Posture Control นะครับอันนี้ถือว่าแจ๋วมากๆเลยนะเราจะเจอ Braking Posture Control เนี่ยในรถยนต์ Lexus เนี่ยทุกรุ่นเลยนะครับสมมติว่าเราขับมาในด้วยความที่รถเป็น MPV เนี่ยน้ำหนักมันจะค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดไม่มีระบบตรงนี้ช่วยนะครับการที่เราเบรกรถตรงนี้หน้ามันจะทิ่มหนักมากนะครับแล้วก็เวลาเราทำอัตราเร่งแรงๆหรืออะไรแบบนี้รถมันจะหน้าหงายเลยนะแต่ว่า Braking Posture Control นะครับก็ระบบช่วยการทรงตัวของตัวรถเนี่ยจะช่วยให้ตัวรถเนี่ยขนานกับถนนตลอดเวลาเลยไม่ว่าคุณจะทำอัตราเร่งแบบกระชากแค่ไหนนะครับหรือว่าเบรกแรงแค่ไหนนะเขาเรียกว่าจะ stable มากๆนะครับทำให้การโดยสารภายในตัวรถ LM ห้าร้อย เอช เนี่ยมัน comfort ที่สุดนะครับตัวล้อของตัวรถเนี่ยเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะลายโครเมียมสวยมากๆเหมาะสมกับความเป็น แอล เอ็ม มากเลยนะดูพรีเมียมแล้วก็ดูมันดูเข้ากับตัวรถมากๆนะครับไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะเป็นล้อฟอร์ดน้ำหนักเบาด้วยนะขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับให้ยางมาเป็นตัวท็อปเลยนะครับขนาดของตัวยางอยู่ที่ สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะครับเป็น Michelin Primacy เอช วี Plus นะครับก็เน้นเงียบนะครับแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานของตัวรถมากๆอันนี้ให้ยางมาดีมากเลยนะครับช่วงล่างของตัวรถเนี่ยด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็นแบบ Double Wishbone นะครับพร้อมกับโช้คอัพไฟฟ้า เอ บี เอส นะคันนี้ใส่ เอ บี เอส มาด้วยนะทำให้โหมดการขับขี่ของเขาเนี่ยมันพิเศษกว่ารถตู้ แอล เอ็ม รุ่นเก่าคันนี้เนี่ยมันมีโหมดที่ชอบมากนะครับนี่ Rear Comfort นะครับถ้าเกิดเรากดไป Rear Comfort แล้วเนี่ย รถเนี่ยจะมีการซับแรงที่เขาเรียกว่าไม่ย้วยไม่เขาเรียกว่าเก็บอาการดีมากๆเลยนะครับรถจะขนานกับถนนเนี่ยแทบจะตลอดเวลาเลยนะครับทำให้การโดยสารด้านหลังเนี่ยมันเป็นการโดยสารที่สบายแบบสูงสุดเลยนี่อันนี้เจ๋งมากๆเลยการขึ้นลงของตัวรถนะครับเขาเรียกว่าออกแบบมาแล้วนะว่าการขึ้นลงของตัวรถเนี่ยต้องเป็นการขึ้นลงแบบสง่างามนะครับ handle ต่างๆเนี่ยถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับก็ขึ้นลงรถต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าเวลาเราเอาไปออกงานนะเนาะทำให้การขึ้นลงเนี่ยมันทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดูดีด้วยนะครับด้วยความที่ตัวรถเนี่ยเป็นแบบสี่ที่นั่งนะเบาะหลังเนี่ยเขาเรียกว่านั่งสบายมากๆนะคอนเซปต์การออกแบบเบาะหลังเนี่ยได้ inspiration นะครับหรือแรงบันดาลใจนะเขาเรียกว่า private jet เลยนะแล้วก็เป็นเรือยอชต์ส่วนตัวอะไรแบบนี้เลยนะครับแบรนด์ไหนเขาออกรถตู้ MPV อะไรมาเนี่ย แอล เอ็ม ก็คือยืนหนึ่งไม่มีใครล้มเขาได้จริงๆนะแต่ที่สำคัญเนี่ยที่มีจะเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมาก็คือการที่จะดูแลนะครับผู้โดยสารตอนหลังนะครับเช่นสมมติว่าเราขับขับอยู่เนี่ยต้องการเปิดประตูรถให้กับผู้โดยสารตอนหลังเราก็สามารถที่จะเปิดปิดประตูรถเนี่ยจากคนขับได้นะครับฝั่งคนขับเนี่ยสามารถที่ทำได้นะแล้วก็การที่จะควบคุมตัวเบาะนะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมลงนะครับโดยที่ไม่ต้องให้ผู้โดยสารตอนหลังเขา control เองคนขับเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็จะมีปุ่มด้านล่างตรงนี้มาให้นะครับแล้วก็ Climate Concierge นะครับมีมาให้นะสี่จุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนขับผู้โดยสารตอนหน้านะครับแล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็จะเลือกฝั่งได้เลยไม่ต้องมายุ่งกันเลยนะครับกด auto ปุ๊บเนี่ย แล้วก็ระบบปรับอากาศเนี่ยจะอิงตามอุณหภูมิที่เราเซตเอาไว้นะครับ แล้วก็จะแยกฝั่งเลยตัวใครตัวมันเลยนะครับ ไม่ต้องมายุ่งกันนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นความพีคเลยนะครับใน Lexus ทุกๆ รุ่นเลยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันของ Climate Concierge ตรงนี้มาให้นะครับ หน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วเนี่ยด้านหน้าของคนขับเนี่ยจะขนาดเท่ากับตัว เอ็น เอ็กซ์ นะฮะก็อ่านค่าง่ายมากๆในระยะที่สายตาเนี่ยมองแล้วครอบคลุมพอดีเลยนะ ก็มีฟังก์ชัน Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ พร้อมกับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อยู่ใน Armrest ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะดูหนังนะครับ ดู control ทุกอย่างเนี่ยผ่านในมือถือได้นะ สมมติว่าคุณใช้ iPhone อยู่เงี้ย หรือว่าใช้ Android อยู่เงี้ยนะครับ ก็ซื้อสายมานะ ที่แบบฝั่งนึงเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็อีกฝั่งนึงเป็น ยู เอส บี-C เนี่ย สามารถ stream หนังนะครับ ขึ้นไปในหน้าจอตรงนี้ดูหนังได้นะ โอ้โห เจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันเนอะที่ Lexus บางรุ่นก็ไม่มีให้นะ แต่ใน แอล เอ็ม เนี่ยมีให้นะครับ Acoustic Glass เนี่ยเขาแบบใส่มาให้แบบรอบคันเลยนะ ตั้งแต่กระจกบานลมด้านหน้านะครับ แล้วก็กระจก passenger ด้านหลังเนี่ยเขาใส่มาแบบรอบคันเลยทำให้การเก็บเสียงภายในตัวรถเนี่ยมันดีกว่านะครับ หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ อย่างนี้เราไปซื้อเป็น Alphard ตัว Executive Lounge ดีไหมอะไรเงี้ย คันนั้นน่ะสินว่าเก็บเสียงสู้คันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เนี่ยเก็บเสียงแบบเงียบแบบชัดเจนเลยว่าเงียบจริงนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าความนุ่มนวลต่างๆ ระบบตัวช่วงล่างต่างๆเนี่ยทำได้ดีกว่า Alphard แน่นอนนะครับ กล้าพูดได้เลยนะครับ ความยาวของตัวรถนะครับ คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ด้านกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบมิลลิเมตร แล้วก็ความสูงเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ก็เวลาเราเข้าห้างนะครับ หรือว่าต้องเข้าใต้ดินตึกเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วเราต้องเป็นที่ต้องรู้นะครับว่ารถเราเนี่ยสูงเท่าไหร่ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปสถานที่นั้นๆได้ไหมนะครับ โอ้โห นี่ A-Pillar นะครับ กระจกตรงนี้เนี่ยแจ๋วมากนะ มันช่วยให้ลดเรื่องของ blind spot นะครับ แล้วเวลาเราขับแล้วเนี่ย เวลาเรามองในระยะไกลอ่ะ ผ่านเสา A อ่ะ มันดีมากเลยกระจกตรงนี้ใหญ่มากนะครับ ลดในเรื่องของ blind spot แล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่ที่มันดีมากๆเลยนะ อันนี้ทำมาแบบดีมากเลย ระบบความปลอดภัยในตัวรถนะครับ ใน แอล เอ็ม ห้าร้อย เอช Direct โฟร์ เนี่ยเขาให้เป็น Lexus Safety System Plus มานะครับ ก็มาตรฐานเลยนะครับสำหรับรถยนต์ Lexus ทุกรุ่นนะครับ คันนี้เนี่ยได้ฟังก์ชันความปลอดภัยแบบ Active Passive Safety แบบเต็มระบบเลย Pre Collision Warning Rear Cross Traffic Alert Lane Keep ทุกอย่างที่คุณคาดหวังนะครับ คันนี้เนี่ยมีให้ครบถ้วนมากๆเลย แล้วก็ตัว Audio เนี่ยแยกฝั่งนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังใช่ปะสมมติว่าสินฟังด้านหน้าเนี่ยสินก็คิดว่าอ๋อด้านหน้าเปิดไปเดี๋ยวด้านหลังมันก็ต้องได้ยินอยู่แล้วฟังด้วยไม่เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ partition ด้านหลังตรงนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการแผงกั้นความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับ ช่วยในเรื่องของการค้ำตัวถังแล้วนะครับ การเก็บเสียงเขาเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากนะตัวกระจกด้านหลังนี้เนี่ยเป็นกระจก acoustic glass นะครับพร้อมกับเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ สามารถที่จะปรับฝ้าปรับใสได้นะครับ ผ่านปุ่มตรงนี้เนาะเมื่อเราปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเชื่อหรือไม่นะครับ ด้านหน้าสินก็สามารถที่จะฟังเพลงของสินไปได้เลย ด้านหลังก็ฟังเพลงฟัง entertainment ด้านหลังเขาไปเลยนะครับ โดยที่ไม่มีการรบกวนกันเลยนะครับ เสียงเนี่ยไม่มีการเล็ดลอดเข้ามาเลยนะ ใช้คำว่าเลยคือไม่มีเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่านะครับ ว่าศูนย์ถึงร้อยใน แอล เอ็ม ห้าร้อย เอช Direct โฟร์ คันนี้นะ จะขับสนุกขนาดไหน แล้วก็จะแรงขนาดไหน สามร้อยหกสิบหก แรงม้าในรถตู้จะเป็นยังไงครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลอง test เป็นโหมดสปอร์ตให้เพื่อนๆดูกันนะว่าสปอร์ตเขาจะ peak ขนาดไหนนะครับอ่ะมาละ ศูนย์ถึงร้อยใน LM ห้าร้อย เอช Direct โฟร์ นะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้โห ดึงสุดๆ ร้อยแล้วอะ เมื่อกี้สังเกตจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ไหมเกียร์หก speed เขาเปลี่ยนกับเปลี่ยนไวมากเลยนะ และที่สำคัญเนี่ย ถ้าเกิดเราทำอัตราเร่ง เราได้เราจะได้ยินเสียง blow off ตลอดเวลาแบบฟูฟ้าฟูฟ้า ถ้าเกิดสมมติว่าขับปกตินะครับเสร็จลองขับดูตอนกลางคืนถึงเคยลองไป test บนทางด่วนมา คือเสียง blow off เนี่ยติดตลอดเลยทำให้อรรถรสในการขับขี่เนี่ยโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเสียงเครื่องยนต์การเปลี่ยนเกียร์นะครับโอ้โหมันมาเต็มจริงๆ เราได้รับเขาเรียกว่าอรรถรสในการขับขี่นะครับใน MPV แบบใน MPV อ่ะคิดดูดิแบบเต็มอรรถรสจริงๆอ่ะขับสนุกมากๆเลยนะครับและถือว่าเป็นรถยนต์สมรรถนะสูงคันหนึ่งเลยก็ว่าได้จาก Lexus นะอันนี้กล้าพูดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองโดยสารเบาะหลังกันดีกว่านะว่าความพรีเมียมของความสบายแล้วก็benchmark ของการโดยสารในรถยนต์ MPV มันเป็นยังไงครับ โอ้โห บรรยากาศการโดยสารตอนหลังเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นส่วนตัวขั้นสูงสุดเลยนะครับ จากที่เราปิด partition ไปเนี่ย เราเหมือนอยู่ในโลกของตัวเองเลยนะครับ การเก็บเสียงเนี่ยจากผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ไม่ได้ยินเลยเชื่อปะเก็บเสียงกริบมากเมื่อกี้น้องเปิดวิทยุมาเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ยินเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศการโดยสารตอนหลังเนี่ยเขาได้inspiration นะครับมาจาก private jet เชื่อเลยนะครับ เหมือนจริงนะครับ แล้วก็ให้บรรยากาศการโดยสารแบบ private jet จริงๆนะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะนุ่มพิเศษนะครับ เป็น L Leather นะครับ รวมถึงตัวตัววัสดุใต้เบาะเนี่ยจะช่วยลดในเรื่องของแรงกดทับนะครับ แล้วก็การเหนื่อยล้าในการโดยสารใน ระยะเวลานานๆเวลาเรานั่งเนี่ยจะรู้สึกไม่เมื่อยไม่ปวดหลังเลยนะครับ แล้วก็ตัวไซส์ของตัวเบาะเนี่ย เป็นเบาะแบบเหมือนเรานั่งเอ่อ first class ใน สายการบินเลยอ่ะมันระยะเบาะมันตัวขนาดของเบาะเนี่ยเขาเรียกว่าล้นตัวเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในเขาเรียกว่า position การ control ต่างๆเนี่ยอยู่รอบตัวผู้โดยสารเลย เราไม่จำเป็นที่ต้องไปเอื้อมกดปุ่ม operation ต่างๆเนี่ยให้มันดูยุ่งเหยิงเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเขารวมมาให้อยู่ในแท็บเล็ตที่อยู่ใน armrest ตรงนี้แล้วนะครับ ฝั่งขวาก็จะมีแท็บเล็ตส่วนตัว ฝั่งซ้ายก็จะมีแท็บเล็ตส่วนตัวนะครับ โดยเราสามารถที่จะควบคุมทุกอย่างนะครับผ่านแท็บเล็ตตรงนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว entertainment นะครับ ระบบความบันเทิงภายในตัวรถนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว climate ที่เราจะ ปรับได้นะว่าจะให้แอร์เนี่ยเป่าทิศทางไหนบ้างอะไรแบบนี้เราสามารถที่เลือกกด ในแท็บเล็ตตรงนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยเราจะมีโหมดการโดยสารเนี่ยมาให้เราเลือกใช้ทั้งหมด เจ็ด โหมดนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกในนี้ได้เลยนะนี่เจ๋งมากๆนะครับซึ่งโหมดต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกผ่านแท็บเล็ตตรงนี้ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Dream Relax นะครับ Focus นะครับหรือว่าจะต้องการที่จะ Energetic ปลุกตัวเองให้ตื่นขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเลือกใช้นะครับผ่านตัวแท็บเล็ตตรงนี้ได้นะสมมติว่าสินลองปรับโหมด Dream ดูดีกว่าเฮ้ยสินไปทำงานสินเหนื่อยมากเลยนะครับสินต้องการนอนแล้วอะเอาละครับ ทุกอย่างเขาจะถูกปรับนะครับ ม่านบังแดดจะลงมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะถูกเอนลงไปนะครับ พร้อมกับตัว ottoman ด้านล่างนะครับ ก็จะขึ้นมารองรับขาของผู้โดยสารแบบนี้นะครับ โอ้โห มันนั่งสบายจริงๆเลยนะครับ รวมถึง Air Ventilation ภายในตัวรถเนี่ย การหมุนเวียนอากาศภายในตัวรถเนี่ยเขาก็จะทำออกมาให้ได้ flow ที่สุดนะครับ ก็สามารถที่จะ พักผ่อนนะครับ ขณะที่คนขับก็ขับรถไปแล้วพักไปใช่ไหมแล้วก็มีฟังก์ชันนวดด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกโหมดการนวดได้แบบหลากหลายโหมดเลยนะครับ โหมดการนวดเนี่ยมันจะเป็น full body massage อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะนวดแค่ส่วนด้านล่าง lower body อะไรแบบนี้ เราสามารถที่จะเลือกกดใช้ได้ ซึ่งโหมดการนวดเนี่ย จะมีให้เราใช้กันนะครับ ในระยะเวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นนะ แล้วระบบก็จะถูกตัดออกไปนะครับ ก็จะทำให้การโดยสารเนี่ยบางคนอาจจะรำคาญนะถ้าเกิดสมมติว่ามันนวด ปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มอย่างเงี้ยตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะรู้สึกอาจจะไม่ค่อย สุนทรีในการเดินทางสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีระยะเวลากำหนดอยู่นะครับ ว่าจะทำงานแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันความสะดวกสบายในการโดยสารใน Lexus แอล เอ็ม นะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อเป็น สี่ ที่นั่งหรือว่า หก ที่นั่ง คุณก็จะได้ฟังก์ชัน การโดยสารนะครับ แบบที่เรานั่งอยู่ตอนนี้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่มันจะแตกต่างจริงๆอ่ะคือตัวลำโพงที่ให้มานะครับ ถ้าเกิดเป็น หก ที่นั่งเนี่ยเราจะได้ลำโพง ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับจาก Mark Levinson ใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดใน สี่ ที่นั่งเนี่ยจะได้เป็น ยี่สิบสาม ตัวใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับที่มี sizing นะครับแตกต่างจากตัว หก ที่นั่งนะก็มีรายละเอียดภายในห้องโดยสารนะประมาณนี้นะครับรวมถึง partition เนี่ยเหมือนกันนะครับ หน้าจอขนาด สี่สิบแปด นิ้วอ่ะโอ้โห ตรงนี้เนี่ย peak มากนะครับ สามารถที่จะดู Youtube นะครับ ดู Netflix เนี่ยผ่านโทรศัพท์มือถือหรือว่าผ่าน device ที่เป็น iPad อะไรแบบนี้ได้แบบเต็มอรรถรสมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยถูกวางมานะครับในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าไม่ขัดหูขัดตาสินรู้สึกว่าเขาวางตำแหน่งมาดีมากๆ เราสามารถที่จะดูเส้นทางในการเดินทางได้นะครับ แล้วก็ดูข้อมูลแล้วก็ดูระบบความบันเทิงเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมมากๆนะครับ ซึ่งตำแหน่งของการวางหน้าจอเนี่ยจะถูกวางตำแหน่งลงมานะครับประมาณ สิบห้า องศานะเพื่อให้สอดคล้องไปกับการเดินทางด้วย อันเนี้ยเวลาเรานั่งรถที่มีหน้าจอส่วนใหญ่บางคนอาจจะเมารถนะแล้วก็มี partition เนี่ยไม่ชอบใช่ป่ะเพราะว่าเรามองไม่เห็นทางคนด้านหลังก็อาจจะมีอาการมึนหัวได้ แต่ใน แอล เอ็ม เนี่ยไม่มีปัญหานั้นเลยนะครับสุนทรียภาพในการโดยสารเนี่ยเขาเรียกว่าจัดเต็มครับเมื่อเราต้องการที่จะตื่นแล้วอย่างเงี้ยสินอาจจะ ปรับโหมดการโดยสารนะครับเป็นแบบโฟกัสและสินก็จะ บดขึ้นมาปุ๊บนะครับเดี๋ยวลองดูดิว่ารถจะทำอะไรบ้าง ทุกอย่างก็จะถูก ปรับ ให้อยู่ในตำแหน่งที่โดยสารนะครับแล้วก็อาจจะทำสคริปต์ทำงานอะไรแบบนี้นะครับก็จะเหมาะสมมากนะครับสำหรับต้องการที่จะทำงานในรถแล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้สินอาจจะเฮ้ยอยากเปิดม่านแล้วว่านะครับก็สามารถที่จะเลือกเปิดได้นะครับแยกฝั่งก็ได้นะครับนี่ เฮ้ยเปิดแค่บานนี้นี่นะครับเปิดแบบนี้ไหม นี่นะครับ เราสามารถ control ทุกอย่างเนี่ยได้หมดเลยนะ ผ่านหน้าจอแท็บเล็ตตรงนี้นะก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายมากๆ ไม่จำเป็นที่ต้องไปเอื้อมกดปุ่มหาปุ่มอะไรให้มันวุ่นวายเลยนะครับ ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย สิ่งอำนวยความสะดวกสบายเนี่ยเขาเรียกว่ามีมาให้แบบเต็มที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเก็บของด้านหน้านะครับ สามารถที่จะใส่กระเป๋าถือของคุณสุภาพสตรีนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ด้านหน้าตรงนี้ได้นะ รวมถึงมี cool box นะครับ ในบริเวณตำแหน่งตรงกลางที่อยู่ใต้หน้าจอตรงนี้นะครับใส่พวกเครื่องดื่มนะครับที่เป็น cold drink เงี้ยแบบอาจจะใส่แชมเปญไหมไวน์ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเพิ่มสุนทรียภาพในการเดินทางได้ดีมากๆนะและที่สำคัญที่ผมชอบมากเลยนะครับมี personal storage นะครับอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวางมือถือเข้าไปตรงนี้นะครับอย่างสวยงามโดยที่ไม่ต้องแบบวางให้มันเกะกะนะครับก็จะเป็น wireless charger ในตัวด้วยนะแล้วก็มี ยู เอส บี ซี มาให้ทั้งหมด สอง จุดนะครับในกรณีที่เพื่อนๆอาจจะต้องทำงานใช่ไหมก็กางโต๊ะออกมาแบบนี้นะครับอาจจะทำเป็นวาง iPad นะครับแล้วก็นั่งทำงานตรงนี้ก็ได้นะชาร์จไปด้วยทำงานไปด้วยตรงนี้ก็ได้เหมือนกันหรือว่าจะวาง snack box อะไรแบบนี้ในกรณีที่แบบกินกาแฟหรือว่าจะมีขนมขบเคี้ยวอะไรเงี้ยจริงๆก็เป็นรถที่แบบอเนกประสงค์มากๆนะครับแล้วก็ขับสนุกไม่พอนะการโดยสารต่างๆเนี่ยเป็นการโดยสารที่แบบดีเยี่ยมมากๆต้องใช้คำว่าดีเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสบายจริงๆครับพร้อมกับ overhead console ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นคอนโซลที่แบบอเนกประสงค์นะไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดประตูรถนะครับเปิด sunshade roof shade อย่างเงี้ยก็สามารถเปิดด้านบนตรงนี้ได้นะครับแยกฝั่งซ้ายขวานะในกรณีที่เราไม่อยากรบกวนฝั่งซ้ายอย่างเงี้ยเราก็เปิดจากของเราอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับและที่สำคัญ lighting ภายในตัวห้องโดยสารเนี่ยโอ้โหมันเหมือนเครื่องบินเลยนะครับตอนกลางคืนเนี่ย lighting ข้างบนตรงนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับมันจะขึ้นมาเป็น channel ตรงนี้เลยนะครับพร้อมกับไฟอ่านหนังสือเนี่ยเราสามารถที่จะมีไฮไลท์ตัวไฟนะครับแยกได้นะแบบกดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะติดมาฝั่งนี้ฝั่งนี้อะไรเงี้ยก็ลองไปเลือกใช้กันดูมีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆนะครับในการโดยสารด้านหลังของ LM500h Direct โฟร์ คันนี้ครับโอ้โห เป็นไงบ้างกับ feeling การขับขี่ของ LM500h Direct โฟร์ นะ ขับสนุกมากเลยนะครับ มันคือแบบเป็นสปอร์ต รถสปอร์ต MPV ได้เลยนะ สามารถที่จะใช้คำนี้ได้เลย แล้วก็สมรรถนะของเขาเนี่ยยืนหนึ่งจริงๆนะครับสำหรับราคาของ LM500h Direct โฟร์ นะครับ ตัว หก ที่นั่งราคาอยู่ที่ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ และตัว สี่ ที่นั่งที่เราเอามาทำคอนเทนต์กันวันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคานี้เนี่ยรวมประกันตัวรถนะครับนานถึง สี่ ปี และประกันแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยนานถึง สิบ ปีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับการได้ร่างความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ